หน้า109 ข้อ 2 ค่ะ เขียนวงกลมล้อมรอบคำที่เกี่ยวข้องกับน้ำ นักเรียนมาดูนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนลองเลือกคำนะคะ คำไหนที่เกี่ยวข้องกับน้ำบ้างคะ คำแรกค่ะ วารี พฤกษ์ ลำธาร คลอง ธารา บุพชาติ นที ไพร ลำราง ชลาลัยนะคะ พระสุธา มหาสมุทร ชลาสิน หนองน้ำ ห้วย น้ำตกนะคะ แล้วก็ทะเลสาบค่ะ นักเรียนลองมาเลือกนะคะว่าคำไหนน่าจะเกี่ยวข้องกับคำว่าน้ำบ้างคะ มาดูคำแรกกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ วารีค่ะ วารีก็แปลว่าน้ำนะคะ ลำธาร คลอง ธาราค่ะ คำต่อไปค่ะ นาทีนะคะ แล้วก็ลำรางค่ะ คำถัดไปค่ะ ชลาลัย มหาสมุทร ชลาสินค่ะ หนองน้ำค่ะ ห้วยนะคะ น้ำตก แล้วก็ทะเลสาบค่ะ นักเรียนวงทันไหมคะ คำเหล่านี้นะคะ เป็นคำที่เกี่ยวข้องกับน้ำทั้งหมดเลยค่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ เขียนคำจากภาพและตัวอักษรที่กำหนด แล้วเขียนอธิบายข้อความตามความเข้าใจของนักเรียนเลยนะคะ มาดูค่ะ ภาพนักเรียนที่นักเรียนเห็นนะคะ แล้วก็เติมข้อความให้ถูกต้อง ภาพแรกน่าจะเป็นวอแหวนไหมคะ ภาพนี้เป็น ตัวอะไรคะ ลอลิง รอเรือ คอควายนะคะ ให้นักเรียนเขียนมาเป็นคำนะคะ เขียนคำค่ะ คำแรกนะคะ เวลาและวารีไม่เคยคอยใครค่ะ นะคะ เติมคำได้สมบูรณ์แล้วนะคะ มาเขียนความหมายกันค่ะ ความหมายนะคะ ก็คือเวลาเปลี่ยนไปทุกชั่วโมงค่ะ ทุกนาที เช่นเดียวกับสายน้ำนะคะ ที่ไหลตลอดเวลาค่ะ เหมือนชีวิตคนเรานะคะ ที่ดำเนินไปในแต่ละวันนะคะ ในแต่ละวันนั้นไม่สามารถย้อนเวลากลับมาได้อีกนะคะ อย่างตรงกับคำว่าเวลาและวารีไม่เคยคอยใครค่ะ ข้อ1เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูข้อถัดไปค่ะ ข้อที่2นะคะ น่าจะเป็นอะไรคะคำนี้ ตอเต่าไหมคะ มอม้า จอจาน และลอลิงนะคะ ประกอบคำแล้วนักเรียนลองทายสิคะว่าจะได้คำใหม่ที่ถูกต้องคำว่าอะไรคะ คิดเหมือนกับคุณครูไหม ใช่ค่ะ เขียนว่านะคะ เขียนคำว่าเมตตาธรรมคำจุนโลกค่ะ คำอธิบายนะคะ คำอธิบายก็ได้อธิบายไว้ว่า ความรัก ความเมตตา การช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ เป็นธรรมะที่ช่วยให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ ตรงกับคำว่าเมตตาธรรมคำจุนโลกค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้า109นะคะ แล้วพบกันใหม่ในหน้าถัดไปค่ะ